สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูนุชเช่นเคยนะคะ เด็กๆ สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนหน่วยทรัพยากรธรรมชาติใช่ไหมคะ เอ๊ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ดิน ทราย หิน การประหยัด อ่า แล้ววันนี้นะคะ คุณครูนุชจะมาสอนเรื่อง ประโยชน์ของทรัพยากรธรรมชาติกันนะคะว่า ทรัพยากรธรรมชาติ ทรัพยากรดินนำไปทำอะไรได้บ้าง หินนำไปใช้อะไรได้ อ่ะ ถ้าเด็กๆอยากเรียนรู้แล้ว ก่อนอื่นนะคะ เราไปชมนิทานกันก่อนเลยนะคะ แล้วก็ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลย
นิทานเรื่อง ธรรมชาติลงโทษ ณ ป่าใหญ่สองตายายอาศัยอยู่ ตื่นเช้าตรู่ทุกๆวันตัดต้นไม้ เอาไปขายได้เงินมาไว้เลี้ยงกาย จนต้นไม้ในผืนป่าแทบหมดไป คืนวันหนึ่งท้องฟ้ามืดสลัว ตายายมัวนอนพิมริมหลับไหล ฝนก็ตกลงมาเป็นห่าใหญ่ แล้วทันใด น้ำท่วมหนักเกินเยียวยา สุดระวังกายและใจไม่ทันคิด สุดพินิจเกินกว่าใจจะรักษา ทรัพย์สินล้วนหายวับไปกับตา สุดเววาเห็นธาราสุดเศร้าใจ
นับตั้งแต่วันนั้นนึกตริตรอง เราควรลองปรับเปลี่ยนความคิดใหม่ จากที่เราไม่เคยจะใส่ใจ ปลูกต้นไม้ทดแทนกันเถิดหนา อันข้อคิดนั้นมีไว้อยู่ว่า การตัดป่าเป็นการเพิ่มปัญหา ทำให้เกิดโลกร้อนตามมา พันธุ์สัตว์ป่าสูญสิ้นพันธุ์กันหมดเอย
ดินนะคะ มีประโยชน์ต่อมนุษย์มากๆเลยนะคะ มนุษย์ใช้ดินนะคะในการสร้างที่อยู่อาศัย อ่ะ ใช้ในการปลูกพืช อ่ะ ปลูกผักนะคะ เลี้ยงสัตว์และประกอบอาชีพต่างๆ อ่ะ อย่างเช่นนะคะ ทำนา ชาวนานะคะ จะใช้ดินปลูกข้าวนะคะ และนำข้าวไปขาย อ่า ก็เป็นข้าวที่เด็กๆรับประทานในปัจจุบันนี้เองค่ะ และยังนำไป ทำเป็นเครื่องใช้ด้วยนะคะ อย่างเช่น กระถางต้นไม้ แจกันเป็นต้นค่ะ ต่อไป ประโยชน์ของหินนะคะ หินมนุษย์นะคะ ใช้มาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะ จะใช้ในการทำเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆนะคะ อย่างเช่นนำมาใช้เป็นอาวุธในการล่าสัตว์นะคะ ทำเป็นของมีคม และปัจจุบันนะคะ มนุษย์ก็ได้นำหินนะคะ มาใช้เป็นส่วนประกอบในการสร้างบ้านนะคะ เช่น กระเบื้องหินอ่อนค่ะ หรือนำหินไปทำเป็นครกก็ได้นะคะ ต่อไปประโยชน์ของทรายนะคะ ทรายจะนำมาใช้ในงานต่างๆนะคะ เช่น ใช้ในการก่อสร้างบ้านเรือนอาคารนะคะ นำมาผสมกับปูนเพื่อให้เกิดความแข็งแรงหนาแน่นยิ่งขึ้นค่ะ ใช้ในการสร้างถนนหนทางนะคะ อ่ะ แล้วก็ใช้ในการทำแก้วได้ด้วยนะคะ เด็กๆ แก้วน้ำที่เด็กๆมีอยู่ที่บ้านนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ ประโยชน์ของน้ำ น้ำมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์มากๆเลยนะคะ มนุษย์จะใช้น้ำในการดื่ม ในการบริโภค การเกษตร การประมง การคมนาคม และการขนส่งค่ะ นอกจากนี้นะคะ น้ำนะคะ ยังเอาไปทำเป็นกระแสไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ เด็กๆ อ่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าน้ำมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ฉะนั้นเวลาเด็กๆใช้น้ำนะคะ อย่าลืมปิดก๊อกน้ำด้วยนะคะ อ่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าทั้งดิน ทราย หิน น้ำ ป่าไม้ ทุกอย่างเลยนะคะ ที่เป็นทรัพยากรธรรมชาตินะคะ มีประโยชน์ต่อมนุษย์มากๆเลยนะคะ ฉะนั้นเด็กๆจะต้องช่วยกันรักษา ทรัพยากรของเรานะคะ เพื่อให้มีไว้ใช้นานๆเลย อ่ะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวกลับมาพบกัน บทเรียนหน้านะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ